สวัสดีค่ะเมนกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับเมนกค่ะในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เนาะค่ะ คุณแม่ว่าคุณแม่ฝันแล้วว่าสั่นฝันแนวใดคะคุณแม่
โอ้ยฝันมาไปเฮือนพญตุ้ยเฮือนญาติเจ้าของนี่แหละ ไปจักมันเป็นหยังคนก็หลายแต่มันงานจักมันบ่เป็นงานมันคนหลายมันจือบ่ได้ตอนนี้นอกบาดก็ไปเห็นไหปลาแดกสองอัน ก็บ่ว่าได้เทปลาแดกออกจากไหดอกหากจะได้จักไปอยู่ในถังเหี่ยงกันสองถัง
ค่ะ อืม
เต็มปลูอยู่คนไปคนมา ห่อขนมกพวงลางลิงขึ้นทั้งสองถังสี
ค่ะ
ปลาแดกเอามาแต่ใส่ตัวว่าถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ทันปาก ก็เลยคนอีกคนไปคนมาปลาแดกจะใส่เพชรหยังพี่อ้าย ไอ้โหดเขาโคตรเพิ่นว่า
อืม
โตก็อยากได้ปลาแดกมากินโอ้ยโพดโหจะได้เอ้ยมันเป็นตาสิได้ปลาแดกไปหาถ้วยมาใส่ก็บ่มี ไปหาเฮือนมีกดก็บ่มีเป็ดถ้วยมีแต่จานน้ำมาบ่หันตักใส่มันสิเหี่ยวซั่นแม้สิได้ปลาแดกบ่เอาดอกว่ามันบ่แม่นถ้วยว่ะ
ค่ะ
บาทนี้ คนปลาแดกอยู่อีหลอนก็ย่างมากับลูกเพิ่นเนาะ แม่เพิ่นว่า มากงมาตบหัวข่อยเพิ่นว่า อันระวังเด้อเขาแห่งสูบมาเพิ่นว่าบางคนจักมันไผดอดไปมันสูบมานั่นเพิ่นบ่ได้สูบมาบ่จักคนมันตีหัวคนว่าจังซี่
ค่ะ
ว่านี่ยายก็ปวดเหี่ยวยายก็ลุกแล้วบาดนี่
อืม
หูเมื่อตัวบาดนี่พันยาวอยู่ได้เว้ยมันหักจื้อบ่ได้
อืมจำได้ซ้ำนี่
เออ
ค่ะ
แต่ว่า หัวเป็นหยังอ่ะเอามือทุบจังซี่นะเอากำกำปั้นแล้วก็ทุบหัว
อืม หัวนี่ก็สิหาตัวเนาะคุณแม่เนาะ
กำปั้นเป็นศูนย์ก็ได้เด้อกำปั้นเนาะ
อืมก็บ่แน่เนาะ ค่ะ ในความฝันนี่ฝันเห็นปลาแดก
เออ
สองถัง
เออ
คนไปคนมาแล้วเป็นขนมหมก
พวงลางลิงแซวอยู่ว่ะ
โอ้
ประเภทนี้เพิ่นเฮ็ดจังซี่บ่เฮาว่า
อืม
เพิ่นเฮ็ดขนมมกใส่ปลาแดกบ่เฮาว่าจังซี่
ค่ะ
ความเบาของเฮานะ
ค่ะ เราเห็นสองถังแนวนี่คุณแม่สิตีแนวทางให้ตัวใดน้อบัดนี้
ห่วย0020แหล้วล่ะนั่นม่นเนาะ
00 กับ 20
ปากม่นนั่นทั้งเนาะปากทั้งมันก็ม่น
อืม
ก็สิว่า20กับ00ตัวเหี่ยงกัน
20กับ00เอา00นำแม่นบ่คะ
แม่น
อืม บ่แน่เด้เนาะ
ห่วย
00เคยออกแล้วได้เทื่อหนึ่ง
กับเขามาตบหัวนั่น มาทุบหัวกำกำปั่นแล้วก็ทุบก็สิว่า05ตัว
05นำเนาะ
ตัวนอกกำปั่นจังซี่
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีซอยกันเนาะคุณแม่
แมน แมน
ค่ะ แต่ว่าแนวทางคุณแม่เพิ่นให้มาก็คือ 00 เนาะค่ะ แล้วก็20 แล้วก็05เนาะค่ะ เลข3ขุมเป็นเลข2โตวเนาะค่ะ เป็นแนวทางของ เมนกเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี่ค่ะ
หัวหาหัวหกหกศูนย์หาศูนย์บอกหัวหาหัวหกคือผลว่าว่า
อืม เอา06นำอยู่บ่คุณแม่
แล้วแต่มักเด้อแล้วแต่สันผู้ชมมัก
อืม แต่ว่าคุณแม่
หัวเป็นหาเป็นหกก็ได้ว่า
เป็นหาเป็นหกก็ได้เนาะ ค่ะ คุณแม่สิไปไสนอนี่นอสิไปธุระบ่คะ
โอ้ยว่าสิ พังเพิ่นประชุมอยู่อำเภอนี่ละเบอร์3 นี่ละ
อืม อ๋อค่ะค่ะคุณแม่เพิ่นให้แนวทางมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
จังว่าผ่าวที่เราเว้าก็บอกอันนี้ปานไหนมันผ่าว
อืมฟ้าวเลยได้ยืนเบ้าให้ฟังเลยเนาะสุเทือนางค่ะรอบนี้ฟ้าวแห้งเพิ่นว่าค่ะ
ลูกหลานมันก็บ่มาแต่เช้าแต่เช้าโอ้ย
ค่ะ อืมค่ะค่ะขอบคุณแม่นกได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะในงวดวันที่16ธันวาคม2567นี่ค่ะแม่นกนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะในความฝันนี่ฝันเห็นไหปลาแดกเพิ่นว่าไปอยู่ในถังเพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ
ไหปลาแดก2ไหอยู่ในถัง2ถังเพิ่นว่าค่ะไปซ่อนกันอยู่เพิ่นว่าค่ะ แม่นกนี่ก็ เอาหยังไปค้นเพิ่นว่าไปค้นในปลาแดกนั่นละในถังปลาแดกนั่นเพิ่นว่าค้นค้นค้นเพิ่นว่าค้นแล้วมันเป็นขนมหมกฟูขึ้นมาทั้งสองถังเพิ่นว่าค่ะมีตั้งแต่ขนมหมกเพิ่นว่าแม่นกนั่นก็ว่า คือแปลกแท้ว่าซั่น เขาเอาขนมหมกใส่ในหันบ่เพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ แล้วก็ เห็น ผู้ชายผู้หนึ่งเนาะค่ะเอากำปั้นนี่ทุบหัวเด็กน้อยเพิ่นว่าค่ะกำปั้นนี่ตีหัวเด็กน้อยเนาะค่ะในความฝันเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าแม่นกก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะเป็น00เนาะค่ะเลขตีจากฝันเพิ่นว่าถังสองถังนี่ เป็นถังกลมๆเพิ่นว่า ตีเป็น00แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้00มาเนาะค่ะเลข2ตัวค่ะแล้วก็ถังสองถังเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตีเป็น20เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน แล้วก็06นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันเนาะค่ะเพราะว่า กำปั้นนี่เพิ่นว่า ตีหัวเพิ่นว่ากำปั้นนี่เป็นศูนย์อยู่แล้วเพิ่นว่าค่ะ ตีหัวหัวนี่น้ำหาน้ำหกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น06กับ05มาเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะเป็นแนวทางของแม่นกค่ะในงวดวันที่16ธันวาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นกสุขุสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ